ไปไหมเงินไอบ่เอิ้นเลยดิ
โอ้ยขี้ลายขนาด
บ่ได้ละบาท
บ่ได้อีแม่นะ
มือเก่ง
เออมักสักคะแนสักคะแน โอ้
หัวเสียเลยนะครับประธานโนเขา
ข้ามบ่ถือ นางเอ ถือ
สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้พบกับน้องอูแล้วพบกับซองน้องอูล้องชานมื้อนี้น้องอูสิพาทุกคนไปเบิ่ง การลิ้นหมากแหล้เนาะเป็นการละลิ้นพื้นบ้านของทางบ้านน้องอูเนาะหรือว่าทางฝั่งลาวแต่ว่าน้องอูบ่แน่ใจว่าทางแขวงอื่นจะมีการลิ้นแบบนี้บ่แต่ว่า ประเพณีของบ้านน้องอูก็คือในมื้อออกใหม่3เดือน3ออกใหม่3ค่ำของทุกๆปีจะมีการลิ้นหมากแหล้เนาะลิ้นหมากแหล้แบบนี้เป็นหมากแหล้แบบนี้หมากแหล้แบบนี้นี่คือหมากแหล้เนาะ เราจะไปเอามันอยู่ป่าอยู่ภูเนาะไปเอามันอยู่ป่าอยู่ภูมันจะเป็นเครือมันจะเป็นเครือแล้วมันสิมีหมากอันนี้อยู่ในเนาะเขาเจ้าเอิ้นว่าหมากแหล้เนาะบ้านน้องอูเอิ้นหมากแหล้เป็นกาละลิ้นพื้นบ้านเนาะเป็นกาละลิ้นพื้นบ้านของบ้านน้องอูซึ่งจะลิ้นทุกๆมื้อเดือน3ออกใหม่3ค่ำเนาะแต่ว่าน้องอูบ่แน่คือน้องอูว่าอะไรน้องอูบ่แน่ใจว่าทางแขวงอื่นของประเทศลาวมีไผเคยลิ้นบ่หรือว่าทางฝั่งไทยเคยลิ้นกะละลิ้นแบบนี้บ่มาเป็นกะละลิ้นพื้นบ้านเนาะแบบสืบทอดกันมาแต่โดนแต่ปู่ย่าตายายเนาะซึ่งตั้งแต่น้องอูจื้อความได้ก็คือน้องอูก็ได้ลิ้นมากอันเนี้ยเนาะมักแล่เนาะแต่ว่าจะลิ้นทุกๆเดือน3ออกใหม่3ค่ำเนาะถ้าบ่มื้อใดกับแฮม3ค่ำถ้าเมื่อไหร่บ่แม่นเดือน3ออกใหม่3ค่ำก็คือจะบ่ได้ลิ้นเนาะจะบ่ได้ลิ้นก็จะลิ้นทุกๆปีเนาะปีหนึ่งจะมีอยู่เทื่อหนึ่งซึ่งในการลิ้นนี่ก็จะแบ่งกันออกเป็น2ทีมเนาะ2ทีมแล้วมี2ทีมแล้วก็สิมีไม้ลิ้นแต่ละไม้เนาะคือไม้หัวไม้โยบไม้หัวเข่าไม้กอบยอบไม้อันเดียวแต่ว่ามันก็มีวิธีการลิ้นของมันอยู่เนาะซึ่งน้องอูกับแม่จันก็ได้ไปลิ้นเนาะเมื่อวานนี้เนาะซึ่งน้องอูกับอีแม่ก็ได้ไปลิ้นแล้วก็แบ่งทีมกันเนาะน้องอูอยู่ทีมหนึ่งส่วนแม่จันอยู่ทีมหนึ่งแม่จันนี่เป็นเซียนการยิงมากหัวเข่าเลยทุกคน <laughs> ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งคลิปอยากรู้ว่าการละลิ้นพื้นบ้านมักการลิ้นมักแลของบ้านน้องอูเป็นแนวใดเข้าพาไปเบิ่งได้เนาะเดี๋ยวจังไรเราตัดภาพไปที่การเล่นมักแลเลยเนาะ ตอนนี้คลิปนี้การสิพาทุกคนไปเบิ่งวิธีการเล่นมักแลของบ้านน้องอูเนาะค่ะเป็นการละเล่นพื้นบ้านประเภทหนึ่งของทางฝั่งประเทศลาวหรือว่าทางบ้านน้องอู จะลิ้นทุกๆเดือน3ออกไม่3ค่ำแล้วก็แฮม3ค่ำเนาะซึ่งมื้อนี้กะมันจะมีอยู่2มื้อเนาะลิ้นมื้อวานนี้แล้วก็มื้อนี้แต่มื้อนี้ก็มีคนลิ้นอยู่เนาะแต่ว่าน้องอูน่าจะไม่ได้ไปลิ้นเลยแหละเพราะเมื่อวานนี้ไปลิ้นหลายเจ็บขาเมื่อวานนี้ปิดห้านกับแม่จันเลยไปลิ้นมักแล่ <laughs> กะไปเบิ่งเนาะว่าเป็นการลิ้นพื้นบ้านของบ้านน้องอูการลิ้นมักแล่เป็นอะไรเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย
อ่านนะเด้
นี่เริ่มกันละ
ตาลมันก็สิมัน
อันนี้เขาเอิ้นว่ามักแล่
มาตาลกันสิลี่นะ
อันนี้มักแล่เดือน3ออกไม้3ค่ำ
แม่ยาน
มันสิมีลายไหมอันนี้เอิ้นไม้เด้อเกาะ
ไม่สลู มันสลูตูดตูด
น้องทอมลายแล้วมันจะค่อยติด อันนี้น่ะเฮ็ดยากยากได้มองสิน่ะ
ตีกระบาดเข้ามาที่ไหนตีเข้ามาอีกแล้วมันธรรมดา เออจะจับมันยัง
เอา
เป็นดอย
เกือบเนาะ กะป้า
เออบ่เป็นเด้อ
ถึกแล้วนะฮะ
การละเล่นพื้นบ้านเนาะอันนี้เขาจะเอิ้นว่ามักแลบ้านของว้า
เต้เต้ครับติดย้อนหลังติดเป็นบ้า
ฮะ
สุดแล้วสุดแล้ว ได้แล้วเด้อ
พอแต่มีบ่มีแหงจังเลย
กินข้างนะ
กินค้างวันนี้
สวัสดีนะ
ป้าวิบุรุษลูกส่วนเตาเลย นั่งแบบ
เบี้ยว
เอาใส่คางบดใส่หู้ได้ป่ะ
ใส่ใส่ได้คำถามมันแม่นเนาะ
เอาเอง โอ้ย
ไปนี่แหละ
โอ้ยบาด
เอาโลดบ่เบาอย่างนะ
นี่
เราบ่ถือจักคนตายตายตายบ่ถืออันนี้
คนเก่งนะคนเก่งสวยนะบาดเลย
อ้าวเบี้ยว
เบี้ยวก็ได้นะ
นี่
เอาดีๆเอาดี
ออกแล้วสิ
ไปว่าเฮาเฮ็ด
บ่ออกออกแล้วนะ
ยังบ่ออกนะ
ว้า
ลมให้กูบ่ได้เนาะ
โค้งเอา
โอ้ยรูดมือ รูดมือ มันรูดมือเวลาได้ใส่ทำนะ
ที่รักอีกที่รักอีก
อนุโลมไม่ได้
เออ
เบี้ยว เบี้ยวมันยานน่ะผัว
แม่เราไปได้แล้ว
ยางผู้เด้อ เออแพง
ยานคักแขกแก้วนึงอะนะ
ก็ได้นะ เดี๋ยวเยื่อกันจะเป็นหลัก
ว่าอันนี้แม่เขาเอิ้นว่าไม่โยบอันนี้เฮาซีแบ่งทีมเป็นซ่องทีมเพื่อมันคู่กัน โอ้ สวยซื้อว่าสวยเบียวสวยซื้อเนาะ
ช่วยแนวนั้นเลย
โอ้
ได้คนละแข้งอะไรกันเลย
ให้เตะแย่งก่อน
เอาเลยเอาเลย
เพิ่นเตะแห้งได้เตะแห้งก็จะแค้วออก เตะแห้งเตะแห้งเขาบ่ยังบ่ถืออันนี้มันของเพิ่นหั่นหรอ
เอาขี้ดินไปใส่ก็ได้แล้วนะ
มาแล้วเพื่อนแบกอยู่ทางไอ้เปาะไอ้เปาะเราเก่ง
ถ้ามันได้20 ปี
ตังมากเลยนะ
แห่งเก๊ก
เออ
20 ปีคะแนนไปเพิ่มบารมีเข้ามาแล้วนะ
เพิ่มคิวโอ้ยยังบ่ขึ้น
วันนี้ไว้ขึ้นรถแล้ววันนี้เดี๋ยวมาทานเอาค่ะ
เขาต้องใส่ตีนแล้วก็โยบมาเนาะ
เกือบ
อ้าวบักล่อไปเสือว่ามันบ่อินว่ะ
นั่นแหละคือห่อหนึ่งโห
ล่อเอ้ย
บ่ได้ยิน
บ่ได้ยินวะ วันนี้อีแม่กำลังสิไปสักคุณโยบ
สิไปโยบไปยังมากอันนี้น่ะ
สุเจ้าก็บ่ได้ขี้ลายดอกเพราะแต่เฮา
มากอันนี้
มากหัวเข้า
มากอันนี้
เพิ่นลืมเพิ่นมากเพิ่นบาด
ความเป็นดอยตั้งแห่
โอ้ ไปเบิ่งแม่จันยิงบัดนี้นะ
บ่เท่าดอกแม่เอ้ยข้ามหัวพุทธพุ่นน่ะ
โอ้
ข้ามแท้
เอาน้องแนงน้องแนง ขี้ทรายว่ะ โอ้
มามากลางๆเหรอ
เสียพี่ตะวัด
เน่เด้
ใจเย็นๆ
เลย เพื่อนกูก็ไล่คนนะบนยกข้ามนี่วะ
เอ้ยขอฝากให้นะ
นี่มักแลก็เต็มเอาไหม นี่มักแลน่ะ โอ้เป็นบ้านนั้นน่ะเนาะโหนโหน
โหนดมาได้มันยังบ่ถึกเนาะ
มันกินนมก็แม่ขุนมันที่ตู้เย็น
แม่ตัวนึงไปถึงตัวนึง
แน่ไอ้นนนนนี่ค่ะไอ้เหี้ยได้กล่อง แน่ไอ้นนนนท่านไปถึงไอ้นั่นมัน
งานอีกกองซ้
เอา
โอ้ย
มันบูเน่เนาะเรา
มายิง
เพื่อยิงเลยนะ
เอา
สวยคน
นั่นนี่ไปถึงด้วยนั่นลงไหมแน่ได้คือเอ้ยอย่าสู้อายผู้สาวนะ
คือสิบ่ถึก
ได้บ่ได้บ่
ถึก
โอ้ย
มันก็คมอยู่เลยเนาะ
เอาแบบนี้นะมันตานึง
แม่ยิงแม่นแม่นแม่
แม่ก็ยังแม่น
คุณได้ใส่น้ำลายอีก
คือไปเน่ถึกไอ้นั่น
โอ้ย
เบิ่งคือเน่เบิ่งไอ้นั่น
บ่ได้
เปาะแม่ที่ยิงมันถือบาทนึง
เออยิงแล้วนะ ยิงกันยอบเองพุ่นน่ะ เอามุก
แม่ครับไปเดี๋ยวนี้
แม่นะ
ไปน้องแนงมานี่ โอ้ยบ่ได้ขี้โยยขนาดทีมนี้
คุณเลย
โอ้
เล่นสลับมากนี่ไปหาเล่น
หมดละติ
ยัง
ยังวะ
มือโปรเลยนะมือโปร
เอา
ลิ้นหลายข้าวเลยมือกูก็
อะไร
ไปลาวงการ
โอ้ยจะได้บ่เนาะมาโยกเนาะ
ว่ากูเป็นตาอายเฮ้ไม่โยกไม่โยกนี่นะ
คันนักขาไม่เอาเข้ากันอย่างว่าผม
ไปไหมเงินอายบ่เอิ้นเลยดิ
โอ้ยขี้ลายขนาด
บ่ได้ละบาท
บ่ได้อีแม่นะ
มือเก่ง
เข้าจนไปจะกี่รอบละเองมาหัวเข้านี่อยู่
บ้านนี้เอาไปขึ้น
ต้องน้องแตงแนงแน่เดี๋ยวเลย
ไอ้นี่นะแห้งบนเนี่ยเลยแบบรั่วเลยนะ
โอ้ยถึก
แล้วต้องทึก
ถึก
ถึกไหม
คุณ
ซ้ำสวย
สักครู่นี่ซ้ำที่สวย
ไปรถ
คดีเด็ดที่เจ้า
ถึกเลยก็ได้นะคะได้ถึกขนาดถึกเลยเดี๋ยวให้เอา
เน่มีการสวยติดสวยต่อวะ
เป็นได้เข้าแล้วบ่ถึกสะบัด ตังบ่คือเก้าแล้ว
โอ้บ่ไม่บอกคน
โอ้จะได้ขึ้นแล้ววันนี้นะ
ตายแล้วบัดนี้
ต้องมันงามๆหมดแล้วบ่มักแรง
ซ้ำหนึ่ง
ไปวันนี้ไปมากอันมากอันเดอร์ก็มากอันเดอร์มากอันนี้มากสักคะแนนสักคะแนนโอ้
หัวเสียเลยนะครับได้ไม่เข้าเลย
กันได้ไหมหัวเข้ากัน
ซักมาซักมาซักมา
ไรเขาละเมื่อยเนาะ
เป็นแต่เจ็บตีนขนาดฟาดปั๊บ
ไม่ง่ายเขาต้อง
ไม่ย่างวันนี้นะไม่ย่างก็ต้องย่างมันบอกอยากตีนนะสิหัวคน
โอ้ยอยู่ในปอน
ไม่ตีแล้วไม่กอบยอบมาบอกวันนี้
กวดล่างเข้าไปนะ
สวยบ่เห็นไหม
ได้มาแล้วนะ
ไม่กอบยอบ
เก่งยังน่าสปีไปอยู่นำหันนั่น
เอ๊ะ
ได้นะ ผู้สวย
ตายแล้วเอาสิลุด
อย่าโขมหัวกัน
คงใช่
มันจะรู้ตัวมาแล้ว
บ่ช่วยก็จำเป็นแล้วเนาะทีเดียว
เอา
ได้เด้อ
สวยผู้เดียวบ่ได้ซะเด้อ
ฟังเลย
ไม่ออนแอนบัดนี้นะ
เด็กลิ้นเราสั้น
ออนแอนนี่ต้องเต้นมา
เป็นเดบูมี
นี่
นมย่านเลยนี่
นี่
ออนจะไหนจังซี่วะ
ออนเดี๋ยวก็ออนมาลดนะออนมาลด
ไป เจ็บตีน
อันนี้เนาะ อัน มักสลูตูดๆ บัดนี้
เข้าไปแล้วเด็กไป
ตัก
ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ
จักมันของผู้เดียว ตัวของผู้เดียวเลย
เบิ่งก็บ่ออกเลยนะปอนะ
โอ้
ย ไปอยู่ไหนมันเป็นเลย
มันก็มาไก่เลยอย่าบ้าเด้อ
เฮ็ดจังซี่เตะอะไรต่อ
บ่ได้เลย
เฮ็ดจังซี่เอา
สลูไป
สลูมาโลด
อีแดงก็ได้เนาะ เดี๋ยวมันอยู่หง เอามาแล้วเพิ่มเอาแท้บ่
ไกลบ่ไกลเลย
ก็เกินไปนะเว้ย
ซี่มา เอาก่อน
ได้แล้วเขาจากมาได้
อ่ะ สวยปะเนี่ย
น้องแนงสวยสักคุณ
โอ้ย แนงลอยนี่บ่มาใช่ไหม
มาอยู่ไกลกะถืกนะแนงเด้อ อยู่หั่นสิบ่ถืกหวะ
จ้างก็บ่ถืก
เอ้ย
ขาละบ่เอ้ย
แล้วละบาดนี้นะ โอ้ย บ่ตั้งให้ซื่อๆ
โอ้ย เออ ได้ป่ะแม่
ได้
อันนี้คือหน่วยใหญ่แท้วะ ตุ้ยดีป่ะ
ปกติบ่ได้ไม่ได้ตุ้ยปานนั้นนะ
นี่
ก็หามันน้อยๆ มันตีมันบ่ออก
ใช่เฮาเนี่ย
ให้ซอยเหรอ
นี่
อันนี้ตั้ง
เนาะ อีกหน่อยเดียวนี่จะเทิงกับบ่เทิง
เบิ่งนางอู้เพิ่นสิยิง
เอาดีๆ เด้อ ถึกหัวเข่านี่เด้อ
ก็จังซี่ล่ะบ่
สั้นอยู่เนาะ
เอาเอวะ ม่วนขนาด เบิ่งสปี เบิ่งสปีสิยิง ตายแล้ว เข้ากล้องแล้วได้ ตายกู ตาย
โซ่ใส่กล้องนี่
ตาย โอ้ ได้บ่ อ้าวนาง สวย เบิ่งดูได้บ่
นางคำสิกวาดล้างเด้อบัดนี้เด้อ
เบิ่งนางคำ
มาใหม่นี่มือ
เอาไว้แต่เฮาสองคนค่ะ
จะได้ขึ้นละบ่บัดนี้น่ะ
เบิ่งสปี เบิ่งสปีสิยิงเด้อ
จุดว่าหัวเข่า
ขึ้นแล้วเด้อ
บัดนี้แม่ขึ้นบัดนี้นะ เดี๋ยวเฮาก็ไปตั้งอันนี้เนาะ
เดียวนึง
ดนได้ขึ้นโพดไอ้
ตั้งใส่ขี้ดินไว้อันนี้เรียงเรียงเรียงกัน กับคนมาเลย
ดนได้ขึ้นโพดแล้วยิงก็บ่ถืก โอ้ย แม่เอ้ย
เอาแม่แฮง
แม่เอ้ย ได้แต่ว่า
ดีใจขนาด แฮงกันถืกเลข
ปานถืกเลขเวียดพุ้นเนาะ ดีใจปานถืกเลขเวียดพุ้น
โอ้ย
สองคนเอาซอยเขา
สองคนเอาซอย เอาตัวเองให้รอดก่อน
เอาเบิ่งเด้อ
เออ
สาวบ่
บ่เพิ่นไปบ่อนคนไล่บ่อนเบียร์ตั้งอยู่จึกเลิกอยู่หัน
ตั้งเขาก็สั่งได้คือกัน
เออ
ไล่เขาก็
อันนี้
นี่อีพิมพ์
สร้างเบียร์ก่อนอ่ะ
ชื่อว่าตัวเองอยู่ทางคอกกันบ่ โอ้ย
ผู้เดียวละสวยนะ
แม่จันสวยหมดทุกคน
แม่จันสวยได้นี่ซุปเปอร์
เคยมาทึกก็ได้หมดนะแม่เขาที่ซื้อไปซื้อให้กิน ด้วยไหนเพราะมันได้หมดซื้อด้วยไหน
ว้าวลูกอย่าว้าว
เป็น สิเป็นดาวมากแรกปีนี้เนาะปีหน้าพูดอะไรสิ โอ้ยไม่ได้
เขาซื้อหมดซื้อกินแล้วก็ยัง
ใครจะสวยได้เจ้าคุณเนาะ กันสวยได้
เพื่อกับบอกว่า
เร็ว สาธุเรื่องก็ได้รู้
มันสิบ่ได้มากนี่เด้อท้าบังเด้อมันสิบ่ได้มากนี่แหละ
นั่นน่ะนี่ผู้มีปัญหา
โอ้ย
มันไม่มีปัญหาเขาได้คนเบา
เอาก็ได้ช่วยวะ
มากนี่กันสิบุยพอได้เลยนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
รู้หลักขึ้นได้อีก
เห็นบ่บ่ได้บ่ได้เห็นบ่ บ่ อย่ามาอย่ามา
อยู่ในตีนด้านนี้ก็ยิงนั่นอยู่
เยี่ยมว่ะ
มันจะบอกว่าทึกตลอดแต่ได้ตีนฟาดมึงเลยไปอยู่
มาจ่าย
เด้
แห้งหมดละกระต้าลูก
แม่นๆเด้อ
วันที่
ตายแล้วตายแล้ว
ลงแต่สองคน
นางคำนางคำยิง ป้าเท้าเท้าเอ้ย เจ้าคือที่มาเฮ็ดจังจัน
ขึ้นซะเอาน้ำมาล้าง
เขา
มีลายยิง
เขาเฮ็ดคักเลยเขาบ่ได้ตังเลย
ฉันเดินออกไป
ตังกันเนาะบัดนี้
เจ็บฉันเองก็เจ็บ
ไม่ยอมค่ะ
มาลักไป
อ่ะเขาสปีดเด้
กักสจับไปหนังสยานพูดลัก
เอาเด้อเอาเด้อ
เอาตัวนี้ตั้งก่อน
เดี๋ยวได้ละ
เอาตัวนี้ตั้งก่อนก็ได้สปีนะ
บัดตัวเองคือยิงบ่ถึกจากบ้านเนาะ
แหงบ่อยากเปื้อน
มีคนตดให้อยู่ว่าไง
เอา
เอามันเด้อ
เอา
ไม่ถูก
ว้าย
ได้ป่ะ
อีกแล้ว
กระจอกไหล น้ำลงขึ้นแซ่ได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
ขยกเข้าสู้นี่ทึกเด้
ใส่พอดีนะ
หน่วยน้อย
ตรงนี้พอดีทึกเลยนะ
เออ
หน่วยน้อย
แม่สักกี่สวยไหมเอ้ยตายห้าคนพุ่น
แม่ก็สวย
หาเอ๊ะบ้างแม่
แล้วแหละวันนี้นะครับพุทธสบัด
โอ้บ่ได้
หาทีเดียวเนาะมา
เอาคุณเอามือออกมันเข้าชิยิงมือโต
เอาไก่หน้าผาเขาแล้วเขายิงสูงนะ จิ้วจิ้วจิ้วบ่ได้
พาป้อ
ก็จะจิบทึกเฮ็ดแก้แค้นระบาดนี่นะเครียดแหกละ
ได้สองหน่วยเลยพี่ได้สองหน่วยแล้ว
นางอู้คามบ่ถือนางเอถือ
อ๋อมาใกล้ได้ขึ้นละเลือกใส่หมักแล่น่ะสักหน่วยอยู่ในทรง
ตาเอาไว้น่ะคือไว้น่ะ
ถึก
ได้
เงืด
แม่นด้วยนี่หว่า
ตาย
ดีได้ของเอื้อยน่ะ
มันก็แม่นทางเฮา
เอาสามลุมซ่อง
พิมพ์มานี่ไม่พิมพ์มานี่ผู้เดินนี่
เอา
เรื่องเฮาก็มาถามว่าข้ามวะสิวะ
ป้าเฮ้ยจะมือแล้วกัน
เอาไป
มักเดือวะมักทำลายไล่อะไร
มากเธอมีที่กระเทิกติดเลย
เดียอีกเนาะได้บ่
ขึ้นแล้วน่ะ
ขาดหัวขาดได้จังไดวะคือแบบ
ใจเย็นๆเด้อหน่อยเดียว
เอเอ้ยเอเอ้ย
นี่คือมาแข้งตาย
เอเอ้ย
ใส่อัน
ใส่เอ้ยใส่เอ้ย
บัดนี้นะ
ป้าเอ้ยป้าเอ้ย
ของเจ้าบ่แม่นน่ะ
เป็นจังไดเป็นจังได
หน่อยเดียวนึง
บ่ว่าผู้นั้นสิล้างแคน
เงืดไป
จ้างกับบ่ได้อู้
บ่ได้
ว่าอีพิมมันทางทุกปี
เท่าไหร่มันกวนมาจะพูดแล้ว
ว่ามันอันอีพิมมันทางทุกปีว่าบ่เอามาได้สิ
บ่เอามันอีกนี่สู้บนแม่
อันนี้แก้วของอัน
โป้คุณใด
เท้าเครือเท้าลาด้วยเด้อ
เออแก้วบิดกันดิ
ไม่มันอยากกินยังบ่
ต้องมาไกลแห่งอาย
เอ้ป้า
ป้าสวยที่นอนแม่น
เออคูณได้แล้วว่ะ
เอาอายไปลิ้นไหมไป
บอยพิมพ์ดู
ตายกูเป้าพูดตายละสวยสวยสวยอีก
กินจะหารถ
นะ
เกือบดักคน
นัดคน นัดคนเละ
แม่สวยแม่ไม่ได้ตัวจังสวยแม่
สวยสวยโลด
ย่าแต่ไม่ได้สวยพูดกัน
สองหน่วยแก่ที่อาท่านนะพูดกันมาตายมองนี่แหละบ่ได้
ตัวนี้มันตั้งบ่ตัวนี้น่ะ
มันเหอะแห้งสุดเลย
น้องของเรายังใครก่อน
ลิ้นเหนียวบัง
บ่ได้
พิมพ์นี่เนาะ จะเป็นขี้เหอะขี้ไฮ
แค่เขาเบิ้งในบ่อนอันตังค่ะนะมันก็ขี้เหอะ
นางอูคำ
ปะ
เอ๊ะ
งามแล้วอัน
เอาไหมเอ๊ะ
นั้นน่ะงามแล้ว
เอาไหมเอ๊ะ
อะไรมากนี่มากนั้น
เอามากนี่เด้อ
ปี
โอ้
เอ็ดได้เฮ็ดบาดนั่นน่ะบาดหมดเลย
เอาเลยสี่หน่วย
ตังซะหลักกีเบียดสูงเลย
โอ้ทำลายใส่ทุกรอบเลยนะ
พูดก็ไม่อยากสวยเฮาเนาะไม่อยากสวยหน่อย
สั่งก็ได้เดียว
เอาหน่วยนี้เป็นน้ำลายแล้วเอามาลง
กันหน่วยนี้ไปแล้วกันหน่วยนี้อื่นบ่ได้ยากนะ
เอาด้วยตั้มๆ
หน่วยนี้ไปแล้วมันบ่ได้ยากนะนี่นะ มาตายหน่วยนี้ซะแม่
เอาด้วยตั้มๆนี่ก็เนาะน้อยยิงยากเลยเนาะ
เออป้อมาตายหน่วยนี้ซะป้อ
เอาด้วย
เอาด้วย
มาตายซะป้อมาตายหน่วยนี้ซะป้อ
ลาบแล้วเทหนา
ขึ้นหวานได้แท้เนาะ
บ่ได้เด้อตั้มพุด
ฮัลแหละ
น้อยกันน้อยๆอย่างไหน
หน่วยบ่สำคัญเย็นแต่
เป็นตายห้ายังวะเดี๋ยวขึ้นรถเขาจัดการ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใส่เอ้ยแม่สวยอีกแล้วเนาะบุญเดือ
จัดไปปะ
คือรับบัดนี้ ไม่จะควง
คามาโดน
อันเอาคำเย็นเบียร์
ทางกองหมดทึกเนี่ย มันเอียงนิดนึง
เย็นเบียร์เขาพวก
ได้
ก็บ่ได้ใจนะมันน้องมันนี่
เบิ่งตั้งดีๆดูบางนั้นก็ได้
ตาย
โอ้ยอีนางนะอีนางเอามันเรียนเธอซะไป
กระโดดบ่
ปะ
น่าน่ามึนเด้
เอาสปีดเอาสปีดหนึ่งมัน
สปีอยู่ทางเดิน
ฮะ
เข้ากับมักแรกก็จูกันละ
แม่เอ้ยแม่เอ้ย
อยู่ตีนเนี่ยตีนถึงมัน
บ่แล้วหัวเข้าหัวยาวเนาะ
จะไปขึ้นมาเสียเลย
เย็นกินเมื่อรถนะ
โอ้ย
หมดแล้วเจ้าเลย
ยังเจ้าสอง
ออกฮอนค่ะซะ
ผู้เดืออยากกินข้าวไปกินเด้อ
เด้อก่อนเด้อ
สวยคนเก่ง
โอ้
ลืมมาที่ใบแต่แม่เอ้ยจนลืมไป
ออกสีแดงแล้วได้ตีนาง ไม่สักคะแนนละบอ
ได้อีด่าเอาดีๆเด้อ
บ่ได้เฮ็ดดอนแล้วจะได้บ่
ได้จะคนเอาผู้ใดก่อนได้ เบีย
อ่านเพื่อนได้6ทางคุณได้กำลังจะได้2 2 2 ต่อ 6
ได้6เทื่อทางนี้หาได้เลือกวันนี้คือ
2 ต่อ 6โอ้ตายเราไม่ได้เจอจังหน่อย
สะใจที่ได้สักลาย
มาย่าง
ถือว่าลืมเน็ตเดี๋ยวกัน เน็ตดู
ตื่นเต้น
มาย่าง
กินไม่โน่บุโน่ เจ้าก่อน
เพิ่นยืดแข้งยืดขาซับบ่ถึกจักคนเลย
เฮาเด้อ
นั่งเลยพูด กินเบียร์ ย่างว่ะ
อ๋อ
หมดแล้ววะ
เมิด มากอบยอบกอบยอบ
ขึ้นเดี๋ยวเมื่อยอีก
ว้า
บอกว่า
มันจะเป็นตลก
เย่ก็บ่ได้
สี่วะสี่วะ
เออสี่แหละสี่แหละเออ เกือบบ่ได้
ได้
ได้ยังมากเดียว
ยังสองคนนางคำได้
เดี๋ยวยังแอร์พอดีนะไปสวยแล้วคุณนี่
โอ้ยวะ